อารช่วยเสริมภูมิคุ้มกันรีผ่ามากินสวัสดีค่ะพี่ปราจากช่อง YouTube Pretty Fish เพจ p a e t t y Fish บายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์วันนี้จะมานําเสนอในเรื่องที่หลายคนอยากรู้ในภาวะปัจจุบันเราจะกินอาหารอะไรที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคําตอบนั้นทันทีและที่สําคัญนําความรู้นี้ไปใช้แล้วเรามาดูกันว่าสิบอาหารนั้นมีอะไรบ้าง โอ้โหในภาวะปัจจุบันหลายคนรู้แล้วว่าเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีนอกจากที่ว่าเราจะสวมหน้ากากอนามัยล้างมืออย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่แออัดที่สําคัญมากๆก็คือสิ่งที่รับรับประทานถ้าเป็นอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโรคแล้วจะดีมากข้อที่หนึ่งชาแล้วชาอะไรล่ะอา้าวใครที่ชอบทานชาคงอยากจะรู้แล้วพี่ปรามีคําตอบชา แน่นอนค่ะว่าจะเป็นชาเขียวชาจีนชาแดงชาดำแค่ชงมาอุ่นๆค่อยๆจิบบัละหนึ่งถึงสองแก้วพี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอหนาวสั่นและใครความเมื่อยลา้านอกจากนี้ในชายังมีสารต้านอนุมูลสระที่เรียกว่าเอลทีอานีนที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีเอารีบหามาดื่มกันเลยอ่าแต่ที่สําคัญไม่รวมชานมไข่มุกที่หลายคนชอบเพราะมันมีแต่ความหวานและบอกได้เลยว่า ทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มเมื่อน้ำหนัก,กเราเพิ่มความเสี่ยงที่เป็นโรคต่างๆมีมากมายโดยเฉพาะโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นจิบชาอ่อนๆชาจีนชาฝรัง่งชาไทยก็ได้จิบอ่อนๆไม่ใส่นมไม่ใส่น้าตาลเจะด,ดีมากเลยข้อที่2ก็คือขิงน้ําขิงแก่ต้มในน้ำเดือด30นาทีโอ้โหค่อยๆจิบมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเสริมสร้างผูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดขาวนี่ไปดักจับเชื้อโรคได้ดีขึ้น และช่วยลดการติดเชื้อที่ทางเดินหายใจเราจะนําขิงมาปรุงอาหารได้อย่างเรียกว่าอร่อย mm. ก็ที่เราทานกันนะ่ะไก่ผัดขิงหรือว่านํามาต้มมันแต่อย่าเสนมตาลมากนะคะ mm. มันต้มขิงกิน,ร,นร้อนมันดีมากและเกิดประโยชน์มากมายที่สําคัญเรารู้ว่าขิงมีประโยชน์และการที่เราทานขิงมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อข้อที่สามตะไคร้ตะไคร้สมุนไพรกลิ่นหอม mm. เกียงคู่อาหารไทยหลากหลายเมนูที่เราชอบกันมากๆก็คือต้มยำเครื่องต้มยำต้องมีตะไคร้แน่นอนสรรพคุณของตะไคร้รักษาหวัดไข้หวัดใหญ่แก้อาการปดวปดหัวปวดท้องเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็มีเพิ่มสารต้านน้ำมูนสละแค่เราได้ทานน้ำต้มยำมร้อนๆโอ้โหเราก็เรียกว่าได้ภุมิคุ้มกันที่ดีพี่ป่ามีเรื่องเล่าในสมัยก่อนเนี่ยคือเราดูแล เรียกว่าผู้สูงอายุที่ภูมิต้านทานนี้จะเรียกว่าอ่อนแออากาศเปลี่ยนหรือว่าพอร่างกายาพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นหวัดได้ง่ายเหมือนกับในเด็กเลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ดีขึ้นคือทานต้ยมยำต้ยมยำที่รสไม่เผ็ดจัดแล้วก็จะมีพวกตะไคร้พวกเครื่องต้งยมยำต่างๆเวลาพี่ๆท่านนะคะหรือท่านผู้สูงอายุทานแล้วจะช่วยให้สุขภาพของก,กลับมาดี เพราะฉะนั้นไก่ที่เริ่มมีอาการเป็นหวัดนอกจากจะทานยาพวกแอนติบอติกหรือยาปฏิชีวนะแล้วพี่ปลาอยากจะแนะนําสมุนไพรไทยของเราง่ายๆเนี่ยดีและมีประโยชน์มากมายข้อที่4ต้อนอ่อนทานตะวันโอ้โหเราไม่อยากเชื่อเลยว่าต้อนอ่อนทานตะวันช่วยควบคุมและรักษาการทํางานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพและช่วยต้านการติดเชื้อในอระบบทางเดินหายใจ แล้วลองนําต้นอ่อนทานตะวันมาผัดไฟแดงทานกับข้าวต้มร้อนๆอุดมไปด้วยฟอสฟอรัสแมกนีเซียมวิตามินบีและวิตามินอ e, ีซึ่งแน่นอนวิตามินเหล่านี้บํารุงร่างกายเล้กวก็ถ้าเรามาทานเพลินๆนี่จะอร่อยมากๆและมีช่วงที่คนนิยมทานต้นอ่อนทานตะวันกันมากมันมีประโยชน์จริงๆลองหามาทานแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องทานของแพงมาแต่ทานของดีแล้วเรารู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลยห้ากระเทียมกระเทียมพี่ปราบบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรประจําบ้านที่อยู่ในอาหารไทยแทบทุกเมนูในกระเทียมจะมีสารอะลิซินที่มีสุสรรพคุณช่วยลดการติดเชื้อในร่างกายทําให้ร่างกายมีภูมิต้านทานจากไข้หวัดและยังช่วยลดระยะเวลาเป็นหวัดนอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอลและไตรกล,ลีเซอไรด์ในเลือดอีกด้วย คุณสมบัติของกระเทียมมีมากมายอาจจะกินแบบสดสดหรือกินแบบที่เป็นกระเทียมอัดเม็ดก็เรียว่าได้แต่ถ้าเราทานสดจะดีมากข้อที่ 6. พริกสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดร้อนของพริกรับรองเลยได้ว่าประโยชน์เต็มเรียกว่าพริกมีสารแคบไซซินจะช่วยลดน้ำมูกช่วยบรรเทาอาการหวัดไซนัสหรือผุมมแพ้อีกครั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและฆ่าเชื้อไวรัสอู้หเเลยว่ามันทานเผ็ดๆร้อนๆจะดีมากข้อที่7ด กระเพาสมุนไพรไทยที่มีกลิ่นหอมเฉพาะนิยมนำมาปรุงอาหารยอดฮิตที่ทานได้ไม่เคยเบื่อยังผัดกระเพาหลากหลายเมนูหรือนำมาใส่อาหารในเมนูอ,อื่นก็อร่อยไม่แพ้กันในใบกระเพรามีสารที่เรียกว่าโอรินทินมีสรรพคุณป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ช่วยลดการติดเชื้อเสริมภูมิคุ้มกันแก้ว,วัดทั้งยังทำให้ร่างกายของราอบอุ่นช่วยขับลมในกระเพาะ แก้อาการจุกแน่นท้องแล้วก็คุณสมบัติมากมายหลายอย่างของกระเพราโอ้โหอย่าลืมครั้งหน้าถ้าสั่งกระเพรามาอย่าเขียทิ้งนะคะหลายคนไม่ทานกระเพราเลยเพราะว่ามันมีกลิ่นฉุนและแรงรู้ไหมเรากำลังทิ้งสารที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นกระเพรามีประโยชน์มากมายเดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันว่ามีอะไรอีกที่ทําให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของคนเราข้อที่8ดหอมใหญ่หอมแดงหรือหอมใหญ่มีสารเคอร์สติน มีฤทธิต์ต้านไข้หวัดใหญ่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานํามาต้มซุปหรือปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูได้ประโยชน์กันไปแบบแน่นอนเลยและที่สําคัญถ้าใครเป็นหวัดบ่อยๆอ่าทานหอมแดงนี้จะมีประโยชน์สุดๆเลยเรียกว่ามีประโยชน์มาก 9. เห็ดเห็ดหอมเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดออริจิในเห็ดจะมีสารเบต้ากรูแคนช่วยให้เม็ดเลือดขาวไปจับเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราทานอาหารใส่เห็ดต้ยมยำเห็ดผัดผัดใส่เห็ดหอมหรือยำเห็ดสามอย่างก็จะช่วยให้มีภูมิต้านทานต่อไวรัสได้เป็นอย่างดีเห็ดมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญที่เราจะไม่ลืมกันคือข้อสิบผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเรามาดูสิว่าที่เราทานอยู่นี้มีวิตามินซีสูงช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา อย่างไรเราอย่าลืมส้มมะนาววิตามินซีต่างๆเหล่านี้จะช่วยเพิ่มการผลิตเซลล์เมล็ดขาวที่ทําให้เราไปต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้เราลรองทานน้ําส้มน้มามะนาวที่คั้นสดๆที่ปลาว,ว่ามันจะได้ผลดีมากนอกจากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราแล้วยังเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายของเราอีกด้วยคราวนี้เรามาดูกันเลยโอ้โหพี่ปลายอยากจะสรุปให้ฟังว่า สิบอาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายหามาทานกันอย่าลืมถ้าเราอยากให้ร่างกายเรามีสุขภาพดีสิบอาหารนี้เราสามารถเลือกและมาช่วยภูมิต้านทานเราได้แต่ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายหรือไม่ทานอาหารที่มีประโยชน์เราอาจจะเจ็บป่วยบ่อยๆและสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำเตรียมสุขภาพของเราให้ดีเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพเรามาดูแลสุขภาพพร้อมกันพร้อมกับพี่ปลาเลย บรรลุกันเลยค่ะลุยสุขภาพกันลุยพันเอก